มันแพง
ตอนนี้เราก็กำลังจะลงจากภูทับเบิกนะครับ หล่มสักสามสิบสี่กิโล
ค่ะ
นี่ก็เป็นวิวขาลงนะครับ จากจุดชมวิวร้อยสิบเอ็ดโค้ง
ลงเบาๆนะคะกำลังกิน
โค้งตัวเอสครับ
อ่ะข้าวเหนียวร้อนๆข้างล่างป่ะ
มีมันแล้ว ตอนเช้า
ว้าว
แล้วมันจะได้แค่ติดคอน้ำกัน
บอค่ะแค่ไข่หนูก็ <laughs> อันนั้นแล้ว โอ้ โห
อืม เขาไปหิว
เขา
ก็หิวหมอก็อยากเบิ้ง
ใช่
ลูกก็อยากถ่าย
ไม่เป็นไร
อืม
เก็บไว้ในความทรงจำ โอ้โห
หมอกเยอะมากเลย
เอาบ่สิเปิดแอร์ด้วยนี่
ถึงว่ามันคือว้าวหมอก
โอ้โหอุ้ยสูบอดกัน
สุดหมอกเอาหมอกหมอก
อ้า ย ไอ้ยะโอ้โห ข้างหน้าอันนั้นเลยไม่เห็นเลย
มอง มอง มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยครับ
ใส่ใส่ใส่
เออหมอก
โอ้
เบาเบาเบาตูดตูดมัน อย่าว่าบ่เห็นตูดรถนะ
อืม อืมลงพื้นแล้ว
เฮ้ยเนาะ
อืม
อืม
โอ้หมอ
อืม
ฟินมากไข่อุ่นร้อนๆกินข้าว
อืม
ชมหมอก
ข้าวเหนียวฮ้อน
กินกินข้าวท่ามกลางสายหมอกครับ
ใช่ค่ะใช่
ๆยายเนาะหมองกินข้าวเฮาล้านกว่าพุ่นเด้
ได้
ได้ เนื่องจาก
มันจะเบา
เนื่องจากช่วงนี้คิวทอง เอาไปไว้ผมไปก่อนก็เลยเนาะ
อืม มันมันว่าถึงเย็นเย็นมันสั้น
หมอกหนักด้วย
นางกำลังอินกับ บรรยากาศ ชีวิตเหมาะเหมาะกับมาม่าข้าวเหนียวหมูปิ้ง
นั่นแหละ
แล้วก็ไข่ต้มอืม
อาหารชั้นเลิศ อืม
นี่เป็นบรรยากาศที่ภูทับเบิกนะครับ หมอกเยอะมากครับวันนี้ วิสัยทัศน์การมองเห็นใกล้นะครับ มองเห็นไม่ไกลก็เลยไม่กล้าแซง อ้าวบางลงแล้วครับ บางลงแล้ว ขอไปก่อนได้ไหม ยังเป็นเส้นทึบสองเส้นอยู่นะครับ หมายถึงว่าอันตรายยังไม่ให้แซงครับ ช่วงนี้โอกาสที่จะเจอหมอกแบบนี้บ่อยมากนะครับ เพราะว่าฝนตกตอนกลางคืน ตอนเช้ามาก็จะเจอหมอกแบบนี้แหละครับ แต่ถ้าลงไปถึงบ้านดอยน้ำเพียงดินนะครับ ก็จะหมอกก็จะสูงแล้ว อ้าวมีอย่างวะมีอย่างอ่ะเอินฟ้า
ฮะที่อัน
เขาบอกว่าพักห้องนี้ปะโอ้อากาศสดชื่น
รีสอร์ท นี่ไงหมองพากับแอนอยู่หน้าผานี่
อันนี้เราก็อยู่บนโค้งเลขสามนะครับ
คุณก็เปิดไฟให้มันสิ มันจะได้ไม่ช้า
มันถ่ายรูปอยู่
ตบไฟไหมตบไฟแป๊บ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 เปิดเฝ้า
ไม่ได้ไหม
ฮะ
ไม่ได้
อะไรนะ
แทงไม่ได้
ไม่ตบไฟไอ้เร่งไง เรารีบ นั่นมันจอดรถให้ถ่ายรูปอ่ะเบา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 ค่อยๆ
เล่นอยู่บ่รู้เรื่องเลยเดี๋ยว
ฮะ
กลับไปลงคืออย่างนั้นเลย จอดถ่ายรูปเบิ่งรถนี่แม่วะ
เออ
แต่ซุ่มตากล้องก็สิยากอีกตากล้องก็หลายเกิน จอด จอดทุกป้ายมันก็รถติดระนาวก็
โค้งไง
รถก็ต่ำดากมัน อืมบอบอบอ ซอสเคยจะเฮีย จะได้กินไข่บ่มีซอสเด้ แขนเด้
ว้าว
อิหยังอะ
ยกเมืองจริงมาไว้นี่ด้วย
ไม่ถึงเอา เอา เออ
หมอกมาอีกแล้วหมอกมาอีกแล้ว
โทษเกียร์เถอะ ไหลค่ะโทษ
ฉีงว้าวะเนี่ย เอาขึ้นหลังละพันอีกแล้ว มาช่วงนั้นหลังละแปดร้อย
เอา
มันช่วงไฮช่วง
ช่วงโล
โลเหรอ ช่วงโล ดอยน้ำเชียงดีครับ โอ้หน่อย
น้องข่อยคือจิฟินเนาะ แม่น
จ้ะ
คือจิฟินเนาะ
กินกินข้าวท่ามกลางสายหมอก
อร่อย
<laughs> นี่หมอกว่า บ่ทันได้เป็นเม็ดได้น่ะเนาะเมื่อเมื่อนั้นกินหมูกระทะนี่ หมอกมาเป็นเม็ดเม็ดได้นั่งอยู่เนี่ยหัวงอกเบิดเลย
อันนี้ยังไม่ปิดวิดีโอเหรอ
<laughs> ยังครับ
เสียงรถเราเหรอ
เสียงเบรก ว้าววันนี้ หมอกเยอะดีหมอกเยอะดี สงสัยหมอกจะลอยต่ำกว่าวันรอบที่แล้วอีกมั้งเนี่ย เพราะว่ายังไม่มีทีท่าว่าจะหมดเลยมันจะถึงโค้งไอ้ ไอ้หยงแล้วเนี่ย
แกะมัน
กินเลย ติดคอ จะกินข้าวเหนียวกับไข่อะ กินกินข้าวเหนียวกับไข่คิดถึงอหย่างปะ คิดถึงมื้อแต่งงาน อืม ตอนป้อนไข่อะแค้นๆอยู่ กินข้าวเหนียวกับไข่ อืม
ต้องกินทั้งลูกใช่ไหมคะ
ไม่
นี่คือร้านกาแฟอาหยงนะครับ รอบที่แล้วมาตรงนี้หมอกจะหมดแล้วนะครับจะเห็น แต่วันนี้หมอกลอยต่ำมากเลย วันนี้เราไม่มีเวลาแวะนะครับเราจะต้องลงอย่างเดียว
เอา ไข่เยอะ อืมกินให้เบิดแค่นติดคอซะ ให้กินบ๊วยลืมผัวเบิด หมดตึ๊บ
นี่ก็เป็นการทำนาของชาวดอยนะครับ ปลูกข้าวบนลานหินครับ ปลูกข้าวบนลานหินก็ยังได้กินนะครับ
เบาๆเบาๆเบาๆ
โอ้น้องแกะสัมผัสอากาศหนาวครับน้องแกะ โอ้วันนี้ หมอกลอยต่ำมากเลยครับ ว้าวนักท่องเที่ยวจุดนี้ก็เยอะแล้วนะเนี่ย
เบาเบาหลุมหลุมหลุม มันมีเวลาหน่อยนะถ้ามีเวลาหลายกว่านี้แอนได้ของฝากหลายกว่านี้
ชอบผัก
ฮะ
ว้าว
ชอบผัก
อืม ถ้าซื้อของฝากต้องซื้อข้างในตรงนู้น มันจะไม่แพง ไม่ใช่ตรงที่เยอะๆนะ ไอ้ข้างในก่อนหน้านั้นอีกอะ
ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกว่าทางลงเขาลาดชัน เอายิ้มให้กล้องหน่อย
แล้วกินไอติม
สามร้อยโฟโต้
คุณ
กล้องเขาแอบถ่ายเราเราแอบถ่ายกล้องบ้าง
จุงป๊าป้า
นี่โค้งพับผ้านะครับ โค้งพับผ้า บรรยากาศสวยๆที่
แอนก็บอกทิชชู่มั่ง
โค้งพับผ้า ภูทับเบิกครับ
มันเปียกอ่ะ
ไม่เปียกก็ได้ไม่เปียกก็ได้
มันมีแต่ที่เปียก
อ่ะ
กลิ่นยาง
อืม
กลิ่นผ้าแบก
อืม กินผาเบรกเจ้าของนี่แหละรวดอ่ะ
เมื่อไหร่ วันวันไหนมันจะดังเหมือนที่น่านบ้างเนี่ยโค้งพับผ้าเนี่ย เนี่ยทำจุดเช็คอินมันไม่ให้ขึ้นนะ
เหรอคะ
ทำตั้งแต่เขาทำใหม่ๆอ่ะ
หมิ่นผาเบรกก็ไปช่วยเปลี่ยนเกียร์ใส่เกียร์โลเถอะ
ป้าป้า
รถมันไหลแฮง เพิ่งเปลี่ยนผ้าเบรกไปรอบนึงเอง <laughs> ขึ้นเขาดุหลาย คิ้วกุ๊บ นี่ว่าคิ้วของเขาหรือคิ้วของเจ้าของอยู่แล้วด้วย มันร้อน
นี่ก็เป็นร่องรอยของรถนะครับ โอ้ยเจอรถกระหล่ำแล้ว รถติดเลย เอ ไอ สิริ เหม็น เหม็นคิ้วผ้าเบรกใคร
ผ้าเบรกเจ้าของ มันอยู่ข้างหน้า
คิ้วคาดหรือคิ้วผ้าเบรกหรือว่าคาดเด้อ รถเขาบ่มีขาดรถคันปุ่นมีขาด ตอนนี้เราก็น่าจะลงมาพ้นหมอกแล้วนะครับ แซงไหมลูกเออ ไปไหมกระบาบ่ไปไหม
อืมย่านทุกคนใจเย็นๆใจเย็น
ไปไหมอ่ะไป ไป ผมไปด้วย ของคันอื่นละของเฮาเศร้าเหม็นแล้ว อาจจะของคัน บรรทุกหนัก
ต่อเต่าหลังจุง เบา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  แอนเมื่อคืนหลับดีไหม
อืม ไม่เท่าไหร่
เจ๊ตื่นดุเว้ยเมื่อคืน
นะ
เจ๊ตื่นดุ
เราใช่
ฮะ
หลับหลับตื่นตื่นค่ะ
เออ
นี่นี่เขารูปเต่า เอ้าป่ะนี่เขารูปเต่า ข้างหน้านะ
อ๋อ อ๋อหัว
มาโค้งเนี้ยโค้งเนี้ยจะเห็นโค้งนี้จะเห็นชัด ปึ๊บน่ะรูปเต่าเออเต่างอยเต่างอย
เต่าอ๋อ อ๋อ เต่า
ถ้ามีเวลาเขาจะเข้าไปที่อ่างเก็บน้ำเนี่ยมันจะถ่ายเห็นได้ชัด
จ้ะ มีเวลาจะเคลียร์บ่
<laughs>
<laughs>
มีแต่ว่ามีบ่หลาย
เออ
มีบ่พอได้แวะ
เออ มาหลายเทียแล้วแต่บ่เคยได้แวะจักเทีย
จ้ะ
เรื่องของเรื่องน่ะ
พอได้แวะ
นี่ชื่อ
เดี๋ยวรอบหน้าเราก็มาอีก
ค่ะ
แอนเหลืออีกกี่วัน
นี่ไง
อ่ะ
อ้าวยังมาจอดถ่ายรูปอีกหมอนี่นะ
หกวัน
ฮะ
หกวัน
เหรอ ขอไว้เจ็ดวันเหรอ
ฮะ
เจ็ดวันเหรอ
ค่ะเจ็ดวัน
นี่ไงเขารูปเต่าครับพี่น้อง เหมือนเต่าไหมเหมือนเต่าไหมชื่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
เขารูปเต่า
เก้าวันเหรอ
ไม่ใช่ค่ะแฟนแฟนทำแฟนทำเป็นก็บอกว่าเจ็ดวันแต่มาถึงสี่เจ็ดวัน
เออน่ะมันใจหาย
โอ้ยเทสลาขึ้นแรงแต่ว่าเทสลาเนี่ย
เออมันใจหายเนาะมันไปเที่ยวเบียกเที่ยวเบียกอยู่
ตอนนี้ก็นี่เป็นร่องรอยของการ ตัดเขานะครับแต่ก่อนเขาสูงมาก เปลี่ยนเส้นทางนะครับเอาเส้นทางนั้นไปทำ ทำอ่างเก็บน้ำครับก็เลยตัดเขา ให้วิ่งเส้นนี้นะครับ
โอ้โห ด้วย เบาๆเสียงรถเจ้าของละเอียดเอียดเนี่ย
เม็ดทรายเข้าไปอยู่ในผ้าเบรก
หนาว
โอ้ เราใช้เวลาไปยี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับ ลงจาก
ประมาณนั้น
ตรงจุดชมวิว ตอนนี้โค้ง โค้งเยอะๆก็หมดลงไปแล้วนะครับ เหลือโค้งสบายๆครับแถวนี้ ไล่ โปโฮ เราจะไปดูว่าเราลงมาใช้เวลาเท่าไหร่จนถึง ทางแยกไฟแดงนะครับ สามแยกไฟแดงครับ จะถึงครึ่งชั่วโมงไหม โอเคเนาะปิดประตูเด้อเปิดแอร์ครับเจ้
เบาๆมอไซค์
ฝ้า
อะไร
กระจกฟ้าเมียงเป็นฝ้าอากาศมัน บ่ทันได้เย็น
สตรอเบอรี่ เตรียม เตรียมปลูกสตรอเบอรี่แล้ว
ขอบใจหลายๆเด้อนกน้อย ข้อยปวดตั้งนาน ที่เจ้าช่วยเจาะ ขอบใจหลายๆเด้อนกน้อย ข้อย
คุ้มครองทุกมะเร็งทุกระยะ
ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงปากทางแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นจุดขายของฝาก
เรียนปริญญาโทก็
แวะแน่แวะแน่วสันแวะแน่วะ
นะคนที่มีเส้นตรงนะครับ อยู่ใต้นิ้วนางนะครับ ถ้าคุณมีเส้นตรงใต้นิ้วนางหรือมีสัญลักษณ์ตัววี
ถึงแล้วสามแยก
นะครับ ใต้นิ้วนางลากลงมาตรงตรงๆแบบนี้นะ
ไฟแดงครับ
ในอาณาบริเวณเขตตรงนี้นะ
เราใช้เวลาไปยี่สิบหก
ก็แสดงว่าคุณมีโอกาสที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
ยี่สิบเจ็ดนาทีครับ
นะคนที่มีเส้นตรงนะครับ อยู่ใต้นิ้วนางนะครับ
เนี่ย สัญญาณเตือนของโรคเส้นเลือดสมองตีบ วิงเวียน
โอเค
บ้าน อ่อนเพลีย
ยี่สิบเจ็ดนาทีกับทางลงภูทับเบิกครับ
มือและเท้าชา และนอนหลับไม่สนิท
แต่ทางขึ้นน่าจะใช้เวลานานกว่านี้ครับ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงเลือดช่วยปรับสมดุลใน